ในมุมของชาวบ้านในขณะนี้นะครับชาวบ้านที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยหลายจังหวัดเนี่ยกำลังเก็บเกี่ยวข้าวข้าวนี้สุกแล้วนะครับชาวบ้านบางคนได้บอกว่าข้าวก็ต้องเกี่ยวชีวิตเนี่ยก็ต้องระแวงนะครับถ้าหากว่ามีการต่อสู้กันอีกเนี่ยนะชาวบ้านบอกว่าเอาข้าวไว้ก่อนให้มันจบจบไป นะครับเนี่ย เมื่อวานนี้นักข่าวของเรานะครับคุณเนยณัฐชนิดเนี่ยก็ลงไปพื้นที่ที่ตำบลบึงละมูอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับซึ่งก็พบว่าขณะนี้ชาวบ้านทุกบ้านเลยกำลังไปเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะซึ่งก็มีพื้นที่อยู่ตามบริเวณแนวชายแดนนะฮะไอไปเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องใช้รถแบบนี้เอาคนไปเกี่ยวนี่ไม่ได้ว่าอย่างนั้น คุณชัยณรงค์ทองสลับอายุ สี่สิบสอง ปีชาวนานี่บอกว่าก็ขณะนี้ก็เร่งนำรถเก็บเกี่ยวเนี่ยมาเกี่ยวข้าวนะครับเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยสิบวันแล้วมันก็ยังไม่เสร็จว่าอย่างนั้นเถอะก็ต้องทำงานแข่งกับฝนอีกด้วยอีกทั้งยังต้องกังวลกับสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณแนวชายแดนอีกทุกวันนี้เกษตรกรเนี่ยในพื้นที่ชายแดนก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างลำบากเออนี่ฮะใครๆก็ทราบว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยอยู่อย่างลำบากมากนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยเฉพาะข้าวนะครับและก็ชายแดนก็ตึงเครียดมาอีกว่าอย่างนั้นแต่ผลผลิตทางการเกษตรก็ทิ้งไม่ได้เช่นเดียวกันส่วนตัวถ้าหากบอกว่าถ้าถ้าให้มีการปะทะกันนะถ้ามีการปะทะกันอีกก็ยอมคือให้มันจบไปนะครับการเก็บเกี่ยวเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับเนี่ยหลังการปะทะกันเสร็จหลังเคลียร์กันเสร็จค่อยมาเก็บเกี่ยวกันใหม่ก็ได้ว่าอย่างนั้นขณะที่นางแก้วประชันชาวบ้านบึงละหมูก็บอกว่าขณะนี้ก็เร่งนำข้าวเปลือกนะครับที่เก็บเกี่ยวแล้วเอามาตากนะเอาไว้เป็นประกอบอาหารกลัวว่าจะมีการยิงกันในพื้นที่ก็รีบทำว่าอย่างนั้นเถอะครอบครัวก็ไม่ได้ทำอะไรนะนอกจากการเกษตรเนี่ยนะครับลูกสาวก็ต้องรีบออกไปเก็บเกี่ยวตั้งแต่ตอนเช้ากลัวว่าเนี่ยวันดีคืนร้ายจะมีเหตุการณ์แบบที่ไม่พึงประสงค์ขึ้นมาอีกอ้าวฟังเสียงชาวบ้านหน่อย
กังวลใจทุกอย่างเลย
ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมแม่
ทำอะไรก็ไม่เต็มใจย่าน ย่านแต่เสียงปืนเขานะ ย่านทุกอย่างเลย ทุกวันนี้ จะให้มันจบแล้ว แต่เขาไม่อยากจะจบ ไม่เชื่อหรอกกัมพูชา มันพูดเท็จ กัมพูชาพูดเท็จเลย ยายก็
ขณะที่ชาวบ้านบ้านสายโทสิบใต้ตำบลสายตะกูนะครับบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่ทางการไทยมีแผนนำร่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยแอบนำมาวางไว้ต่างก็เห็นด้วยนะที่จะที่จะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนะครับขณะที่นายกิตติพงษ์โยแก้วชาวนาในพื้นที่อีกคนหนึ่งก็บอกว่าได้เร่งเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกตามทุ่งนาแล้วก็นำไปตากไว้เพื่อจะลดความชื้นก่อนที่จะไปเก็บในยุ้งฉางว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อจะเก็บไว้บริโภคและก็เป็นเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป สาเหตุที่ต้องเร่งเก็บเกี่ยวเพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์หลังจากที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดและก็มีการยิงปะทะกันอีกทำให้สถานการณ์ของ ชายแดนเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ยกลับมาตึงเครียดหากมีการปะทะกันจริงถ้าหากว่าจะมีต้องการอพยพออกจากพื้นที่นะครับก็จะไปเพราะว่าเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับขณะนี้ก็ไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงหน้าพะวงหลังแล้วตอนนี้คนในหมู่บ้านก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความกังวลเครียดซึ่งก็ไม่ทราบว่าการปะทะกันจะเกิดขึ้นตอนไหนอีกอยากจะให้รบกันและให้มันจบไปไวๆนี่ชาวบ้านเนี่ยบอกแบบนี้ ส่วนที่จุดหนึ่งนะฮะเมื่อผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณสักตีหนึ่งเศษๆนะครับเนี่ยวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโซนปราสาทตาควายอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับปราสาทตาเมืองทมน่ะมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นต่อเนื่องนี่สองครั้งว่าอย่างนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยเนี่ยเดินทางไปพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์นะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยซึ่งก็เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงอีกจุดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในมีปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมอยู่ในจุดนี้ซึ่งก็ห่างออกชายแดนไปเนี่ยก็ไม่กี่กิโลเท่านั้นเองนางสุภาพอินทรกิจเนี่ยชาวบ้านไทยสันติสุขหมู่ที่สิบหกตำบลบักใดเนี่ยฮะ พนมดงรักเนี่ยบอกว่าได้นำยางพารามาขายเพื่อเตรียมเงินนะฮะใช้จ่ายในการอพยพถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องเกิดขึ้นคิดว่าต้องมีการปะทะกันอีกแน่แน่นอนชาวบ้านบอกแบบนี้เธอก็กลัวนะแต่ก็ต้องใช้ชีวิตทำมาหากินนะครับถ้าไม่ทำก็อดตายก็เลยอยากจะฝากไปถึงผู้นำหน่อยรีบให้เขาเรียกว่าเนี่ยจัดการขั้นเด็ดขาดมันจะได้จบจบไปเสียทีอ้าวฟังเสียงชาวบ้าน
เสียงเหมือนคล้ายระเบิด ก็กลัวค่ะ แต่ก็ต้องสู้เพราะ <laughs> ต้องทำมาหากินนี่
อ่าวันนี้มาทำอะไรเอายางมาขายเหรอ
เอายางมาขายว่ากลัวเขาได้วิ่งอพยพก็จะได้วิ่งอพยพกับเขาให้ก็อยากให้
ไง
ท่านผู้นำรีบจัดการให้มันขั้นเด็ดขาดไปเลยค่ะ เพราะชาวบ้านก็ ทำมาหากินก็ลำบากหมดแต่กังวล
อืม
หมดแต่เครียดอยู่นี่แหละค่ะ
อืมอืม
ก็กลัวค่ะ แต่ก็ต้อง
นี่นะฮะทุกคนก็บอกกังวลเลยนะแต่ว่าชีวิตมันต้องอยู่ต้องกิน
อ่าวันนี้มาทำอะไรเอายางมาขายเหรอ
เอายางมาขาย
นะก็ต้องทำแบบนี้ว่าอย่างนั้นอยากจะให้มันจบๆไปไม่ต้องยืดเยื้อ